สวัสดีค่ะ ตอนตอนตอนใครไปตอนตอนนี้ที่ก็นี่ใครไปดูแบบนี้ แบบนี้ค่ะดิ เพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่กินข้าวเสร็จแล้วไม่ใช่จะนุ่นน้ำไม่เสร็จแล้วที่ก็นี่ใครไปได้ ไม่ใช่นี่ใครไปได้ตอน
อย่าเอาไปแหย่พัดลม
ตอนน้ำน้ำน้ำสีสามแล้ว อืม อืมเมียว ถ้าช่วยหน่อย
เป็นอะไรกันอ่ะ
มาดีไม่ทำเลย
อย่าอย่าเล่นลูกอย่าเล่นเล่นด้วยกัน
ใครเลี้ยงกันไม่โตแน่นะ
เล่นด้วยกันค่ะ
แล้วก็ใครดุกันก็ไม่น่ารักเหมือนกัน
มาเล่นด้วยกันค่ะมือ
ไม่ ไม่กลับไปที่ ดื้อ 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 ใครจะเล่นกัน อาตามี เรื่อง
เข้าบ้าน
ถ้าสายตาไม่ดีเขาไม่ให้เล่นสีกลมนี้อ่ะ
ไม่ ไม่น้องจะบอกว่าอันนี้ให้ค่ะดี
ไม่สงสัยแล้วเนาะ
ทำไม
ใช่ทำสีบ่อยมัน
ทำไมน้องจะให้มาที่นี่
มันสายตาไม่
เนี่ยเอาไหม
เดือนนึงนะ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าเล่นสีกลมบ่อย เนี่ยไม่ต้องเข้าไปนะ
เนี่ยเอาของตัวเองมาคืนค่ะ
น้องพูดอะ
เนี่ยขอเลย
เขารีบเข้าไป
เนี่ยเนี่ยจะ
เขียนเขา จริงนะมัน
เอาลองนั่งเดี๋ยวลองนั่ง
ยายหนูก็เป็นอย่างนี้แหละ
ลองลองนั่งค่ะเมียลองนั่ง
ตอนล้มไม่มีใครช่วยนะมีแต่หนู
อืมไม่ ไม่มีใครช่วยหรอกคนตกแทงอ่ะ
เรียนสนุกด้วยเนาะ
เมียอย่าเล่น อะไรอ่ะเพิ่งเล่น
เล่นด้วยกัน
หนูจะได้
วันไหนดีๆก็ดีดี
น้องกายถอดรองเท้า
อ๋อทำรายการ
เมียเมียอย่า
หน้าอยู่เหมือน
ที่มีคนมา
แม่พักอะไรพักสองอะไรอ่ะ
น้องแกตาเต็มเลยเมีย
กินกันหมดเลยอ่ะ
เอาอันนี้อยู่ อยากพึ่งก่อนเมีย
ไอ้ต้องมาแม่ใส่อะไรมาหลอกเราไปเดินนะนะ
เจน
เดินไปหน้าเก้าหลังเก้า
เจน ถามเมียไม่ไม่ใช่ยืนค่ะ
ตอนอยู่กับหนูนะโหเกลียดหนูแต่พอตัวเองล้มไม่มีใครช่วยมีแต่หนูช่วย
ขอเล่นหน่อย
เขาก็รู้ตัวเขา
พี่ขอเล่นวันได้ไหมเมียเหรอ
Do you wanna go to the market?
ดู